ช็อปนาฬิกาเพลินเลย
ใช่ครับวันนี้ก็มางานนาฬิกาครับก็เลยต้องเรียกว่าช็อปนาฬิกาสักหน่อยครับ
อ่า นานอยู่เหมือนกันเนาะ
นานอยู่ครับวันนี้
<laughs>
ก็ครับผม
เออ ถูกใจอะไรยังไงบ้างคะ
ถูกใจอยู่แล้วครับว่าผมก็มากับแบรนด์ Longines นะครับผมก็เอ่อเป็น
อ่า
Friend of Longines วันนี้ก็เรียกว่ามีรุ่นใหม่ๆมาเยอะแล้วก็วันนี้ก็มาเปิดที่ชั้นสองของเซ็นทรัลชิดลมด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นเอ่อ
อ่า
CentralInternationalWatchFair นะครับก็เป็นงานที่พลาดไม่ได้สำหรับคนที่รักนาฬิกานะครับ
อ่าเรียกว่ามีหลายแบรนด์หลายอ่า
หลายแบรนด์มากเลยครับ
อ่าก็สามารถมาดูกันได
ใช่ครับ มาดูกัน้ได้ครับตัวหายากตัว limited อะไรอยู่ที่นี่หมดเลยครับ
อ่า อ่าสำหรับเราถ้าสไตล์เรามันเป็นยังไงพี่โอนาฬิกาสไตล์เรา
ของผมนี่ก็ต้องเป็น Longines อยู่แล้วเพราะว่าผมนอกจากเป็น
อ่า
friend แล้วก็เป็นคนที่ใช้ Longines จริงๆด้วยเพราะว่าเออเราชอบความคลาสสิก
อ่า
ความเอ่อนาฬิกาที่มีประวัติศาสตร์อย่าง Longines ก็มีมาหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าปีแล้วครับก็
ค่ะ อืม
ก็เรียกว่าอยู่มานานมากแล้วก็เรียกว่าเอ่อมีทั้งเรื่องของคุณภาพเรื่องของเอ่อ
ความ
innovation อย่างใหม่ๆ
อ่า ค่ะ
ที่แบบเข้ามาในกลไกนาฬิกานะครับก็เอ่อมีให้เห็นอยู่ตลอดแล้วก็เราก็เห็นแบบคอลเลกชันใหม่ๆก็แบบถูกใจเราทุกอันเลยฮะก็รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เราชอบมากเลย
ก็ถ้าอยากเท่แบบพี่โอก็ลองได้
ลองได้
<laughs> ลองสิ
ใส่แล้วหล่อแบบนี้เลย
มาชิดลมลองได้ Longines
<laughs> อ๋อเออ
จ้า
โอเคฝากหน่อยค่ะพี่โอค่ะ
เลิศเลิศ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ CentralInternationalWatchFair นะครับอยู่ชั้นสอง เซ็นทรัลชิดลมนะครับมาได้เลยครับเอ่อ Longines นะครับอยู่บูธแรกเลยขึ้นมาเจอเลยจ้ะ
โอเคพี่โอถามนิดนึงล่าสุดครบรอบสิบปี
ครับ
จันจีลง TikTok ครบรอบสิบปีที่รู้จักกัน
เขาใส่เพลง
anniversary เออ
ปรากฏการณ์มีจริง
อ่ะร้องให้ฟังด้วย
เออ
เสียงดีด้วยนะเนี่ย
เออ
ก็ก็ครับผม
อืม
ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าก็คบกันมานานแล้วครับ
อ่าหลายคนก็เออดูคลิปแล้วน่ารักดีอะไรเงี้ยพี่โอ
คลิปอะไรผม
นั่งลง TikTok
ยังไม่ดู เออเขาตัดคลิปลง
อ๋อ
เออ
TikTok แบบ moment หลายๆ moment ของเรา
เห็นยังพี่โอเห็นยัง
อ๋อครับ
เออ
เป็นไงบ้างความรู้สึกสิบปีที่ผ่านมา
ก็ดีใจนะครับผมก็ happy ดี
อืมแบบว่ามีคนแซวเยอะมากอะไรเงี้ยอยากเห็นข่าวดี
แล้ว
อ๋อ
<laughs> อยากเห็นข่าวดี
เออ
ครับก็ยังไม่รีบครับอืมก็ก็แต่ก็ยังเรียกว่าก็ต่างคนต่างทำงานกันไปก่อนช่วงนี้
เออ ค่ะ
เรามีอะไรพิเศษไหมพี่โอสิบปี
ค่ะ
ช่วงนี้เหรอครับทำงานต่างคนต่างทำงานคงก็ว่างก็อาจจะชวนกันไปกินข้าวกินอะไร
อ่า ข้าวอ่าปกปกติคู่เราแบบว่าสำหรับ
อืมทำงาน
anniversary แบบนี้มันมีอะไรพิเศษไหมพี่โอหรือว่าจริงๆแล้วมันเรียบๆง่ายๆอะไรเงี้ย
เออต้องมีอะไร
ก็เรียบๆง่ายๆครับแต่ว่าคงคงก็ต้องมีบ้างแหละครับอืมนิดๆหน่อยๆใช่
อ่า อ่า กินข้าวดินเนอร์อืมมีของขวัญอะไรพิเศษปกติมีไหมพี่โอ
ๆปกติไม่ค่อยมีครับ
อ่า
ถ้าถ้าวันครบรอบอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่แน่ครับเดี๋ยวรอดู
อ่า
ไม่แน่อ่า ถ้าวันครบรอบไม่มีแล้ววันไหนที่เราแบบรู้สึกอยากให้บ้าง
อ่า
ก็จะเป็นวันแบบวันเกิดวันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
ปกติทั่วไป
มันก็คือ ใช่ครับ
สิบ สิบปีมันต้องมีปรับอะไรอีกไหมพี่โอหลายคนเขาอยากถามเคล็ดลับมันอยู่มานานเกินสิบปี
ผับอะไร
เออรักกันยาวรักกันยาวนานอะไร
<chuckles> ยังไง เออ
ยังไงนะ
เคล็ดลับความรักสิบปี
มัน ก็ ก็ต่างคนต่าง เรียกว่าอะไรอะ ช่วย ยังไงอะ ก็ ผมอยู่กันเหมือนเจอกันก็รู้สึกว่าแบบมันอยู่กันเหมือนเพื่อนด้วยอะครับ มันเหมือนพี่น้อง
อืม
อะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดว่าเป็นคู่รักหวานแหวว อะไร
อ่า
อืม
เพราะแบบแคปชั่นจันจิก็คือบอกว่าพี่โอคือเหมือนแบบเป็นเพื่อนที่แบบร่วมเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อครับ ครับผม
เขาเขาอยากให้มันเป็นแบบเดินทางเป็นแบบ forever เออ
อา ครับ
เราก็ยินดีไหมพี่โอ
ยินดีครับ ยินดีครับ
อ่าแต่จริงๆมันมีความน่ารักอีกอย่างหนึ่งมันมีคอมเมนต์มาแซวว่าแบบแต่งเถอะแต่จันจิแบบมาเม้นตอบว่าแบบ
ไม่แต่ง
ไม่แต่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขารู้สึกว่าแบบเนี้ยมันคือโอเค
อ๋อ ครับ
เออจริงๆตัวเรามองยังไงพี่โออืม
ก็ทุกวันนี้ก็ happy อยู่แล้วครับ ก็ยัง ยังยังไม่ได้ซีเรียส
อ่า
พอคนถามว่า เออ ต้อง ต้องมีงานแต่งไหม อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มองว่า
เออ
เออ มัน มันแบบว่า เอ่อ บางคนก็มองว่า เออ แบบฝั่งผู้หญิงเขาก็อยากจะต้อง ต้องมีเรื่องอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าเรา สอง คนไม่ได้แบบว่า ม ซีเรียสตรงเนี้ยครับ
อ่า
แต่เรา
แต่ก็ แต่ก็ แต่ก็คิดเอาไว้แบบในอนาคต แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิด
ไม่ได้ plan เรื่องนั้นมันเหมือนกับว่าการที่เราอยู่กันทุกวันแล้วมันมีความสุขเจอกันทุกวันมีความสุขอันนี้คือแบบ
ใช่ครับ
happy แล้วใช่ไหมคู่เรา
แฮปปีแล้ว ใช่ครับ
อ่า
แต่เรามีคุยกันไหมพี่โอแบบว่าเออแบบมันโดนถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออลองคุยกันเล่นๆดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็มีบ้างครับ มีบ้าง
อืมก็เป็น plan แบบว่าในอนาคตไป
ในอนาคต ใช่ครับ
อ่าแต่ทุกวันนี้อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเอออยู่กับจันจิแล้วสบายใจอะไรเงี้ย
ก็นั่นแหละครับ ก็คงอยู่กันเหมือน
เออ
เหมือนพี่น้อง เหมือนเพื่อน อะไรเงี้ย
อ่า
มันก็เลยแบบว่า เออ แบบ เฮฮาสนุกเวลาไปเที่ยวด้วยกัน ไปไหนกัน ก็มันก็ไม่ซีเรียส อะไร
อ่า
พี่โอเออ
จอยๆอ่า
ใช่ครับ
พี่โอเออเออเออเห็นเห็นหรือยังที่พี่จันจีออกมาไลฟ์ว่าแบบเหมือนแฟนๆถามว่าเอ้ยทำไมได้เป็นแฟนกับพี่โออะไรเงี้ยพี่จันจีก็บอกว่าเหมือนฝันเลย
อ่า
อ๋อ
เออมันเป็นเพราะว่าเราหล่อหรืออะไรยังไง
ผมก็ไม่แน่ใจครับ
<laughs>
ครับ
อ๋อหล่อหล่ออยู่แล้ว
เออเขาเออ
ครับ
เขาแซวไงเขาแซวว่าเออพี่จันจีเขาพูดว่าเออมันเหมือนฝันเลยไม่คิดว่าจะแบบได้เป็นแฟนกับพี่โอ
เออ
อ๋อ ครับ ก็ดีใจครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
คือเราไม่ไม่หลงตัวเองหน่อยเหรอว่าแบบเออ
เออ
เราหน้าตาดีพอตัวไหม
เหรอ แต่หมู่บ้านผม ผมก็ถือว่าตัวท็อปไง
เออคำนี้ยังขายได้เรื่อยๆใช่ไหม
เออ
ใช่
เรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นตัวท็อปในหมู่บ้าน
ตัวท็อปหมู่บ้านใช่
อ่า
เออ
หมู่บ้านคนน้อย มีอยู่
<laughs>
สามสี่ คนเอง
ไปเรื่อยพี่โอเออแต่ก็เรียกว่ามันก็เป็นความน่ารักของคนที่ติดตามคู่เราแหละอะถ้าพูดตรงๆเนาะพี่โอ
ครับ ครับ ครับผม
เออทุกคนเขาก็แบบเขาเรียกว่าอะไรดูคู่เราแล้วมัน fulfill ยิ่งช่วงหลังๆมันแบบมี
โอ้โฮ
moment บ้างอะไรอย่างเงี้ยก่อนอันนี้มันจะเงียบมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แบบว่า
เออ
เออ แบบสนับสนุน อะไรเงี้ยแล้วก็คอยให้กำลังใจมา
อ่า
อะไรเงี้ย ขอบคุณมากเลยครับ
อ่า อ่าอยากฝากบอกอะไรด้อมเราไหมที่แบบช่วงหลังเขาจะเห็น moment บ่อยขึ้น
เออ
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แบบเชียร์
เออ
แล้วก็ให้กำลังใจแบบส่งข้อความดี ๆ มาให้ อะไรเงี้ย มันก็เป็นพลังบวกให้กับคู่เราด้วยใช่ครับ
คู่ อา โมเมนต์หวาน ๆ ก็เลยเห็น ได้เห็นบ้าง
จ้ะ
สมหวังเนาะ
ใช่จ้ะ
ไปเรื่อย ๆ เนาะพี่โอ้เนาะ
ไปเรื่อยๆแบบ
ใช่ครับ
อา
ฝากโอละลาไว้ด้วยนะจ๊ะก็เป็น
เออ
เออ
รายการที่สนุกมากตอนนี้ก็จะออกอีกแล้ว
เออ อา
อืมไม่เป็นไร
เป็นไงอี พี ล่าสุดมันจะมีอะไรอะพี่โอ้
อี พี ล่าสุดเหรอครับ
เออ
อ่าจำไม่ได้
จำไม่ได้
ขับรถไปลาว
โอ้โ
ไกล
ขับ
ห
มาก
รถไปลาว
เออ เออ
กับคุณภูริ
อา
ครับ
ใครเป็นคนขับอะเนี่ย
โอ้ขับครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับไปดูครับว่าโอ้ไปถึงไหม
เออ
ฝากด้วยครับ
แสดงว่าอุปสรรคเยอะมาก
ก็คือรถนี่แหละครับอุปสรรคใหญ่
<laughs>
ครับเพราะเอารถเก่าไปมันก็มีอุปสรรคตลอด
ก็คือซ่อมตลอดทาง
ไปดูไปดูต้อง
หรือเปล่าต้องไปดูเนาะ
แขกแขกรับเชิญต้องเข็นไหมรอบนี้
ไปดู
เออ
ไอ้เข็นนี่คือทุกวันอยู่แล้วครับทุกวันทั้งวัน
เออเพราะเป็นสไตล์เราอยู่แล้วขับขับไปเข็นไป
ครับ สไตล์เราสไตล์เรา ขับไปเข็นไปสไตล์เรา
อา
แต่เราชอบขับรถอึดเหมือนกันนะพี่โอขับไปลาว
ปวดหลังฮะแต่ก็เรา happy
อา
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
โอ้โหหลายวัน
หลายวันอ๋อเพราะ
ใช่
เพราะเป็นรถเก่าด้วยใช่ไหม?
เพราะว่าพอรถเหลืออะไร
พอรถด้วยครับอะไรด้วย
เออก็คือ
อยากทำอีกไหม
ทำอีกทำเรื่อยๆ
อ่าไปจีนไหมรอบหน้า
หาเรื่อง ไปไปเดี๋ยวไปอีกครับไปเรื่อยเลยครับไปรอบโลก
อืม อืม อันนี้หมายถึงขับรถ
เอออันอ่าล่าสุดนี้คือไปไปลาวครับ
<laughs> อ
อ่าไปลา
ขับไปลาว
าอา
ว
ไปหลวงพระบางครับ
อา แต่จะมีจะขับไปประเทศอื่นไหม
มีครับมีต่อไปมีใช่ครับ
มีด้วย อา
แต่ให้ไปดูอันลาวก่อน
อ่า
อา ว่าเป็นยังไง
ใช่
อา ก็วิถียูทูบเบอร์เนาะพี่โอ้เออ
ใช่ครับ
สนุก
วิถียูทูบเบอร์ก็สนุกครับอ๋อแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยฮะ
อา
เออ
เออเรื่องไรเดอร์ฮะน่าจะเข้าประมาณเออสิ้นปีนี้ครับ
อา อา
เป็นเป็นเรื่องยังไง spoil หน่อยได้ไหมพี่โอเราเป็นไรเดอร์เหรอส่งของ
เป็นไรเดอร์ส่งของใช่ครับแต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็คือไรเดอร์ส่งของแล้วก็คือแบบไปเจอผีอะไรเงี้ยอืม
อา อือฮึ
บางทีผีสั่งอะไรบ้างเงี้ยต้องไปดูฮะ
อา
และ
ไรเดอร์
ไรเดอร์
ใช่
มันจะออกมาเป็นแนว comedy หรือยังไงหรือน่ากลัวเลย
อา
ต้องไปดู
ไม่ spoil
เข้าเมื่อไหร่อะไรยังไง
อ่า
เข้าสิ้นปีนี้แหละครับ
อ๋อ
กับน้องฟรีนแล้วก็พี่อาร์ตมารุตแล้วก็เซียนหรั่งไทยบ้าน
อา อันนี้ อันนี้มันเป็นแนวแบบว่าใหม่ไหม
ผีตลกครับ
อ๋อ ผีตลก
อ๋อมีตลกโอเ
comedy ครับ
โอเค เราก็เคยลอง
ค
ๆ มาอยู่แล้ว
ครับ
อ่า มีอะไรไหม ผู้จัดการกระซิบนะอันเนี้ย <laughs>
<laughs> มี
ฝากอีกทีนึงนะครับไรเดอร์นะครับก็สิ้นปีนี้น่าจะได้ดูกันครับ
เออ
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 อา โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่โอ้ ขอบคุณค่ะ